โอเคครับ
上路
เจอกันต่อในเกมที่ 2 นะ
ESG 这边应该是把康特给
先锋主要考虑吧。
สำหรับ
想留给谁？
XROCK กับ ESG นะครับ ตอนนี้ ESG ก็ย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ
ESG 这一局选妖精可能就不是很大，
หลังจากขึ้นนำไปก่อน
对，
所以，
对方阵容很明显了。
1-0 นะครับในเกมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เราแข่งกันในระบบ
再往出拿妖刀
Best of 5 นะครับ
不是上手。
อยู่ในเกมที่ 2 ครับผม
对，
ก็ใครเข้ามาแล้วยังไม่รู้ก็คือตอนนี้เราอยู่กับรายการ
看一下第二路吧，XROCK 目前也是在 考 虑这个点，他们要怎么去搬？那你搬上路吧，
onmyoji arena Pro League 2021 Spring นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ให้ผู้ที่ชอบเล่นเกมเนี้ย
但是你上路搬了，说实话，感觉作用也不是特别大，对方的一个选择性还是蛮多的。
ได้ดูการแข่งในระดับโปรนะ ซึ่ง meta หรือว่าอะไรเราก็จะได้เห็นโปรใช้กันนะ
这个搬人
ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นได้
下面的过
考虑太久了，这一手
ระดับหนึ่งแหละแต่ผม
你连带生三手的
คิดว่าน่าจะเป็นคนละ patch กับที่เราเล่นนะเพราะว่า patch ของที่แข่งมันมี
表演时间，再加上备用级，将近60秒时间，1分钟了，1分半了。
คิมิชิโนะยายบะแล้ว
是的，最终还是锁一手
นะที่ draft ที่แบนกันเห็นปะ
007。
ก็ตอนนี้อยู่ในหน้า draft ban นะครับผม
在SG 过程应该是搬射手
สำหรับ ทาง ESG นะเป็นเทโซยาชะแล้วก็โมโมะนะครับมาเรียบร้อย
黑手一拿，配合桃花妖，把你这线上可以稍微就是
ใครได้ดู
正常发育的一些射手给你摁一下，
หรือใครที่ยังไม่ได้ดูเกมแรกไปย้อนดูนะ
留给你的全都是比较难受的，
คือคาตาน่าเล่นไว้ดีมากนะครับ <laughs> เรียกได้ว่า
扛住就行了。
ผมว่า 40% อะชนะเพราะเขาเลยนะเกมแรกของ ESG
好，看一下这个最后的一手搬人，
สำหรับ XROCK นะครับเลือกเป็นเจ้าหมูฝันร้ายนะแล้วก็อิจิโมคุเรนเหมือนเดิม
先搬一手007，那中路这个点，他要不要再搬一手？
เหมือนเกมเมื่อสักครู่นี้ก็มีแต่ว่าเป็นฝั่ง ESG เล่นนะแล้วก็
中路这手就不搬了吧，上路真得考虑啊。
คิเคียวกดมาเป็นน้องเข็มนะครับ แต่ว่า
大司命，
哦，
เป็นตัวของซินยีแหละ
搬中路自己也没拿。
ซินยีคือตัวป่าของ
搬就摁吧。
是的，看一下ESG 他们的最后一手搬人，这边的话
XROCK นะครับ ก็ แบนกันไปที่เรียบร้อยนะครับ
射手被拿到考虑
ฝั่งละ 5 ตัว
短兵啊。
给你放个青蛙，
Crush กำลังจะต้องเลือกนะครับ
有可能是这样想的。啊，青蛙。
AD Carry นะ ยังไม่ได้เลือกมานะ
李钱现在选的不太多，3-2 版本之后，渐渐的有一点点人在。
แบนไปเป็นเกมเมื่อกี้ก็ XROCK เล่นไว้นะมีแม่งูนะครับ
暂时的话还没有加强，
มีไคลาชิ
选择的可能性不是特别大。
มีน้อง ปูคานินะครับ
这边搬掉
โยโกะแล้วก็มิเคะนะครับ
两手中路之后，自己在第四手先拿彼岸花。那看一下 ESG 的最后两手
ดับ แบนไปสำหรับ ESG เราเลือกมา
中上这两个点要怎么去考
2 ตัวสุดท้ายเป็นชิรานุอิกับยูกิโดจินะครับ
虑？
哇，
血童子加不中。
ส่วน XROCK ก็แบนทั้งทันจิโร่เนซึโกะนะครับ
长出阵容，这个阵容就是硬霍霍别人。
对，但是说实话还行，他们补了一手第三手的桃花妖，
ไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ ต้าหมิ
突进去之后
งซื่อหรืออะไร <laughs> จำไม่ได้ผมจำไม่ได้จริงๆ
原地补个大，
还能
นะเม
还能斩。
有机会出来。
งเรกิแล้ว
你像不知
最后一手XO 会选择到什么？射手的话，现在能选的不多了。哦，
ก็ยามะนะ ขออภัย บางทีแบบ
秒选
哦，
ชื่อมัน
小松丸。
小松丸，
ติดปากอ่ะมันนึกไม่ออกโอเคนะ
好家
哇，今天的话应该是第一场小松丸了。
ตัวสุดท้ายของ Crush นะครับตำแหน่ง AD Carry ของ
伙，小松丸这个 版本
XROCK นะครับนั่นก็คือโคมัสึนะครับ
出电炮也行，
那只能这么出啊。
但到中后期还是得慢。
ก็ ต้องดูว่าจะได้ยิงไหมนะ
这版本前面也说了嘛，你射手和版本的一个契合程度，就看你射手和电炮的契合程度高不高。
โคมัสึ ตัวน่ารักนะครับเป็น AD ตัวหนึ่งแหละที่ผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะ
最起码保证你在前中期的一个发育是不是能跟得上对方的速度？
แต่ไม่
也就是你出电炮强出嘛，
มันผมว่ามันเก่งคือ support ต้องเก่งอะ
你不能本末倒置。你像，
ถ้าดูในเกมแข่งเนี่ยจะรู้เลยว่าตำแหน่ง support สำคัญมากนะครับ
有段时间御战金出那啥电炮，我看懵了，你出电炮有什么用呢？你是个混伤的。
啊，那不出也没办法。
对，你可以不出嘛，所以现在就改出输出丸和众矢鸣川了嘛，回归老的那一套了。
是的，哎，嗯，
感觉是电炮得砍，你不砍，人手一个电炮，你现在打，
太影响了，这个
对啊，
ทำดีนะครับสำหรับการจัดแข่งเห็นไหม
影响太大。
对，反正你不玩射手。
ค่อนข้างจะระดับโลกเลยเหมือนจริงๆ
对，我确实不玩射手，但是我的队友玩。
对，正好原来就直接不冲了，
ถ้าต้องเทียบอะเทียบกับ อย่าง
<laughs> 你又不玩，你这砍什么电炮？
ROV บ้านเราที่เป็น Pro League ก็ยังไม่อลังขนาดนี้นะ
不过电炮确实
ถ้าไม่ใช่แบบไฟ
现在
grand final ที่ไปจัดใน
出的太多了，
hall อะ
基本上10个射手里面有8个出射手是出那个
แต่อันนี้คือเขา แข่งประจำก็คือแบบนี้เลยนะไม่ใช่
电炮
电炮的。
grand final นะเข้าใจไหม
这边有点顺。那现在的话，双方阵容也已经是敲定了。
โอเคมาดูนะครับคาตาน่านะครับยูกิโดจิซินไตนะตำแหน่งป่าเป็นยาฉะนะครับรอบนี้วิสาจิรานุอิเรน
其实，在BP 位上，XROCK 倒是没有去单调上一局的妖道姬，反倒是从自己
เป็นเทสโซนะครับ แล้วพีชเป็นโมโมะว่ะ
本身阵容的一个选择方面去克制了一下。
อ่าน X Rock ไม่ทัน
而
เดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกัน
对手的话，ESG 他们也在猜测，在最后的两手选择方面
โอเคมาแล้วครับ จับตาดูชิรานุยของวิสาเกมนี้ให้ดีๆนะท่านผู้ชม
不拿这种类型的水人，但是这个阵容的一个突进能力依旧很强，
ใครที่เป็น main mid lane นะแล้วอยากรู้ว่า
切后排能力还是不错的。
而且ESG 这一个上路的拿手器也比较讲究的，
ไอชิรานุยเนี่ยมันทำไมมันชอบโดนแบนนะครับก็เดี๋ยวรอดูในเกมนี้ได้
你上路你看雪童子和石魔魔都是控很多的嘛，
เกมนี้ของจริง
对
但实际上来说，雪童子有3技能之后也不怕你控嘛。
对，
好的，我们来期待一下双方在第二局的较量。蓝色方 ESG，红色方 XROCK，目前比分1比0，我是本场解说茶友。
คิเคียว โดนไปก่อนครับนี่ ทักทายกันเล่นๆเบาๆฮะ
大家好，我是阿狸。
看一下在这一局上路，从理论上来说，卡塔纳是可以压制住小魔。
เป็นยาฉะเข้าป่านะครับ ใน meta ของ Pro League เราจะเห็น
我觉得一个玩的比较不错的雪童子
ผมเห็นนะผมว่าท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ดูอาจจะไม่รู้นะว่ายาฉะเขานิยมมาเล่น top lane กัน
虽然他是一个控，但是他可以把自己玩成就之前Happy 的那种
อย่างเกมที่แล้วคาตาน่าเล่นไว้ก็ใช้โยโตฮิเมะ
很强的战士，
top lane นะ ไม่ได้เอามาป่า
对后排的一个威胁还是蛮大的。
แล้วสุดท้ายก็
从
แผงฤทธิ์
第一场结束之后，现在两边中路上线都特别稳重，
พอสมควรเลยนะครับ
<laughs> 不去
พีชครับ
都没事儿，
草里了。
เดิน
都没事儿，不往草里去了。对，
โซนพุ่มมาตรงนี้ รอบนี้เป็น ESG ได้กดเลนนะ
不能去啊。
เพราะว่าในเกมที่แล้วเนี่ย เป็นทาง
哦，
XROCK กดเลน
这波换血啊！
carry หนักมากๆนะครับ เลือดครึ่งหลอดกันเกือบ
但是这一局的话，双方辅助没有去中路帮忙抢线的了。
ตลอดอะ ช่วง 10นาทีแรกเนี่ย
对，彼岸花的一级加的
จนแบบป่าต้องมาเดินช่วยถึงเริ่มจะพลิกกลับมาได้นะครับแต่ว่าด้วยประสิทธิภาพของ
多种多样的，但是从主流是一
ภาพรวม
级点2嘛，
嗯，
ESG ทำได้ดีกว่า
还有两个流派就是
ก็เลยคว้าชัยไป
两手牌，
.1、.3。
คาตาน่าครับเรียกว่าผู้เล่น MVP เลยนะของเกมเมื่อสักครู่นี้
场这边双方都是升到2 级啊，但是这个鼻涕炮也是把他们的血线给压了一下。
ใครเล่น top lane ก็เอาเป็นแบบอย่างได้ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ
没事，3级之后在2级直接连出3 技能，
ESG คาตาน่า
我不让你升三。 <laughs>
什么魔术？
ผมพยายามทำให้ภาพชัดที่สุดแล้วนะ
你想出现很多时候是靠笔筒去甩。
ถ้ามันแบบ ไม่ถูกใจยังไงขออภัยด้วย
哎，哇，
ถ้าชัดได้มากกว่านี้ผมก็ทำแล้วนะครับ
是
对线的话，其实不知火也蛮头疼的。
对，
โดดเข้ามาสับไปหนึ่งทีแล้วก็ได้แค่ทักทายไป
现在还是拿这个彼岸花没什么办法的。
哟，
วิสาดมีการวาร์ปผีเสื้อเข้ามาเพื่อตอดเลนแล้วตรง
这一波打野过来帮换血，把不知火的血给换了一半。
这
กลางเหมือนยาฉาจะเข้าต่อหรือเปล่าครับ
尴尬。然后注意一下侧翼的话，
โอ้แล้วโดนแล้วครับสอยเข็มไปหนึ่งทีเตะไปอีกทีนึง
小球之手来了一套打在了
แต่ว่ายังไม่ได้โดนจุดอ่อนที่ทำ damage ของเขานะ
桃花妖身上，但是这边的话交了手盾啊，手里的顺步没交出来，捏得很紧。
พีชถือว่ายืนได้ดี นะครับ คือ
问题不是很大，
มันยากอยู่แหละที่จะหมุนมาเตะตามตำแหน่งจุด
两边在前中期都是以试探居多。
是的，
อ่อนที่เราสอยเข็มไว้อะ ก็มันจะได้แค่ทีสองทีแรกนะพอจังหวะต้องหมุนรอบตัวมันยากแล้ว
现在确实让不知火有点难受。
แล้วคลิกเคียวครับเสียแฟลชครับ
这个位置，哎，再过来消耗一套顺步逼出来了，
小秀来了，小秀从侧翼这一脚应该可以踢到的，哎，
มาแล้วครับรวดเร็ว พุ่งได้2 จังหวะนะครับสำหรับน้องเข็มนะ
哎，短了点儿啊，
是，这不该有的痛处，
<laughs> 这，
再往前走一步就好了。
对，
ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรวะ
你看威盖尔他也很鸡贼啊，他刚刚那个细节太棒了，
เดโซโนโนเทโนทะอะไรสักอย่างหนึ่งอะชื่อ
直挺挺往前走。
不走位了，
มันเรียกยากผมกลัวเรียกผิดเข้าใจปะ
对，
走
上路
คือเรียกให้ถูกอะ
位不
这真就没难了，
ได้แต่พอจังหวะที่พากอยู่อะ เกิดแบบต้องเรียกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมกลัวเรียกผิด
硬拼一下。
ก็เลยผมเรียกน้องเข็มอะง่ายดีนะ ผมเคยไปพากเกมหนึ่งของ
我们看一下现在的话，双方整体的经济虽然是
ไอ้ เจ้ามาร์ค เบเกอร์นะ ตอนที่มันยังทำงานบริษัทอยู่อะ
都是零，但 ESG 这边是有舞台的领先。
คือผมก็เรียกชื่อไทยอะ
他呢危险，
เหมือนหมา
完了，
ไม้ไผ่ผมก็เรียกหมาบ้องนะคน
这一波一技能拉一段身躯之后，手里有
身上挂了
ดูบ่น
顺步，
侵蚀，还行。哎，你别回头，
นะแต่ว่า ผมว่าการเรียกชื่อไทยชื่อ
这还在抓，
还皮。
ง่ายๆอ่ะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ให้
他手里技能都有了，他
他有
เกียรติฮีโร่
一个都不捡啊，
自愈，有顺步，
หรือไม่ได้ให้เกียรติซึกิงามินะ
他想把人骗进来，
แต่ว่ามันทำให้จำง่ายพอ
对，
但是这一局XROCK 不上当了，
จำง่ายคนมันเข้าถึงง่ายแล้วก็
是的。
上一局就是上当了，所以死了嘛，2打1 死一个。
ผมว่าผู้ชมหรือว่าคนเล่นมันก็จะอินกว่านะ
本来2换1嘛，就2 打1 嘛，
แต่ใครที่แบบ เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณจะคุ้น
打了个1 换1。
这一波因为
ชื่อจริงๆของมันเองแหละ
不知火先抢两，所以凶了一套，但是
ซึ่งผมก็เริ่มจำได้แล้วแหละ แต่ว่าบางตัวรู้สึกว่า
有淋鱼的彼岸花实在是太
เรียกชื่อเล่นง่ายกว่า โอเคนะ ถือว่าเราเข้าใจตรง
硬了。
就线上的话，暂时来讲，不知火拿他是没什么办法的，是他还带一个自愈。
กัน เกาะป้อมไปก่อนครับ X-Rock
对，不知火接下来
โอ้ครัชกับดีนเล่นยากนะเกมนี้ยังไงก็ต้อง
能对别人有办法的人其实也不多。
对，
ร
我觉得他只能去边路或者跟自己打野联动一下，去找找别人麻烦了。
อป่ามาเติมนะ ต้องรอซินยีมาเติมแต่ว่า พีชเขาจะยืนโซนพุ่มนะครับ
那中路彼岸花，他可能
ลองสังเกตนะว่า support นะเนี่ยตำแหน่งที่ดี
不太好去处理。
是的。
ที่สุดคือยืนอย่างนี้นะครับเนี่ยยืนในพุ่มเห็นไหมเพราะว่าพุ่มตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งเดียวที่ป่าของฝั่งตรงข้ามจะตบเข้ามาเพื่อ gank เข้าใจปะ
这边的话，下路双人组的血线已经被压低，必须要回家补给。
แล้วถ้าเดินเข้ามามันจะเห็นก่อนแบบนี้นะครับตอนนี้ก็คือเขารู้แล้วว่าซินยีจะมานะ
侧翼这边的话，小修之手过来看到了，还想打吗？这没必要啊，
ทำให้เนี่ยไม่ได้ gank ง่ายอย่าง
这脚接下来
手里捏
ที่คิดนะครับ
感觉想出
แล้วมีตัวมา
技能的。
人头不太容易，夜叉过来了，
เติมเป็นยาฉะกระโดดเข้าไปครับทำให้
哎，被
过来直接被
ต้องถอยทันที
踩了起来，
踩呢，还
ครับ
4个人，
能接受。
แต่เจ็บอยู่เหมือนกันครับสำหรับพี
彼岸花大技能给到，
杀不了。
ชแล้วชิรานุยมาเป็น first blood ไป
这一波没有满花魂吧？好 像
哎，直接过来带走了小松丸。
ก่อนครับ 1 ศพจากคมสึ
是这个侵蚀非常的关键，
ครัช X Rock ครับผม
不知火飞过来直接点中自己N 技能加侵蚀留下一个，
แล้วเลือดเรียกว่าล่อแร่นะ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันครับชิรานุยตัวนี้
还想再飞吗？
เปิดตัวมาถึงก็ได้
哦，
first blood ไปเลย
难了，算了。
我觉得杀一个够了，人头还是给到了不知火，这个人头很关键。
มารวมตัวตีทาโกะกันครับ
是，Chris 比较难受。
ทางด้านซินไตที่หยิบยาฉะมาจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ damage อาจจะเบานะหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเบาแต่ว่า
是去应该可以直接拿下来了。下路的兵线已经是推到了防御塔里，小秀
ผมว่าตัวมันเร็ว
过来应该赶不及。
มันทำให้เดินเกมอะไรได้ง่ายนะ
哎，来找不知火了，
เข้ากับทีมเข้ากับ
被动应该还没打出来，
comp ที่เขาเลือกมานะครับ
还在。
对，不知火间被动抓的还是比较稳的。
เข้าสู่ 5 นาทีครับผม
是的，上路这个
การเงินตอนนี้ออกนำไป 1,000 โกแล้วนะครับสำหรับทีม ESL เอ้ยไม่ใช่ ESG
两个人拿个石头莫拿个血童子，依旧拼的很凶。
看似
เรียก
哎，
都残血，实则还有一战之力。
ESL โอ้กระโดดลงมาเหมือนจะหลอก
哦，血童子
哦，
นะครับแล้ว
他交了，
已经在加顺步，这波有点着急。
หมูโดนยกไป1 ทีแล้ว
完了，
雪童子
ตายไหมครับเรียบร้อย
着急说了，
反手用三技能回了一口血，但双方打野都在，这波雪童子是
นะ แล้วมีการแฟดหนีมาแต่ โดนเอา
哇，
交掉了，这个
ติดตามไป
极限，
发火，
จากซินยีนะครับ ก็แลกชีวิต top lane กันไปนะครับ
这波想 活的话太难了。
是的，
เป็น2-1 kill
被人家跟进去了，而且血线太残。
两边都是在和打野沟通，
是的，
但是 ESG 打野来的较早一些。
你杀他，你杀他。
เอาครับจ่าย skill นัวกันนะมัน
这是大技能开起来，樱木莲大技能的同时跟上，这一波换血，看一下XOK
เลนนี้มันจะแบบมันจะจ่ายแลกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะจะดูไม่ได้
怎么去打。
不对，拧开了，
เหมือนจะมีการฆ่าใครได้นะแต่ถ้าเป็น rank เนี่ยอาจจะมีคนตาย
这是拉到自己队友身边。哇，
这换
ไปแล้ว
这个松果炸弹
血，
แต่ว่าอันนี้เกมแข่งนะตาย
踩的有点痛。
换血线不好处理啊，因为你一旦铁鼠放大，你樱木莲哥放大，
ยากนะครับถ้าไม่มีคนมาเติมอีกคนนึง หรือมีมาแก๊ง
来人了！
比较难受的。
เพิ่มให้จำนวนมันเยอะกว่าค่อน
哎，可以注意一下，现在桃花
能
ข้างจะเอายากนะ
妖的手里是有大招的。
越吗？
อ่ะไปแล้วครับชิลานุยบินไปบินกลับนะตรงนี้โอ้ต้อง warp กลับ
能越吗？哎哎，这波石默默都来了，伤害刷很高，樱木莲这边已经残血了。
来走了，走了。
บ้านเลยครับดี
还好。我们回归到刚刚说的一个话题，现在石默默再次过来，想要发动一波进攻，
นบอกเจ็บครับแล้วม้วนมาเรียบร้อยแล้วครับซินไตครับอ๋อแล้วเลี้ยวกลับเข้าป้อมมาไม่ถึงเป้า
滚一下，看了一眼，
觉得这个画面很熟悉啊。
หมายครับ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะเลี้ยวไปไหน
没机会，没机会，先下来一点。
ถ้าเลี้ยวใส่เทสโซน่าจะพร้อม ulti สวนนะ
回到刚刚说的下路，就是对拼XOK 会吃亏的一个点，就是铁鼠开大的时候，你 XOK 如果没有拉开身距，
ยังไม่มีใครเสียป้อมไปครับแต่ว่า
你要被磨很多血量。
是的。
但如果不想被磨血量，你樱木莲要交大，
tower ด้านล่างของทาง XROCK เนี่ยเอาเรื่องอยู่แล้วปาดไปพร้อมสับ1 ที
那这样就出现一个比较尴尬的情况，大招技能的时间差，铁鼠大招技能CD 是要比樱木莲快很多的。
คาตาน่า ยังไม่ได้แผลงฤทธิ์มากนะเกมนี้คาตาน่า
你注意到现在双方的辅助都是出到了浅草一波啊，
ไม่เหมือนเกมที่แล้วแต่ว่าการเงินก็
是的。
还是要
ค่อนข้างดีอยู่นะครับตอนนี้
想把自己队友的一个血线先抬起来。
เรียกว่าการเงินเท่าๆกันเลยนะ สำหรับทีม
来了，
这边来人了，
ESG นะ
反复磨血，
มี
然后就走了那么一分钟，上路回家之后发现房子塌了，
กลองเผาแล้วแล้วก็ได้รองเท้าเรียบร้อยกำลังจะขึ้นชิ้นที่3ครับ
我怎么就8级了？
石默默的话应该是去下 路溜了一波，
เทียบการเงินแล้วกับ top lane ฝั่งตรงข้ามก็นำอยู่
然后让自己的打野去补了会儿经济的。
หลายร้อยทีเดียว 500นะครับ
哦，这套输出
งานเงินดีอยู่
打樱木莲身上半血下去了。
是的，这边防御塔的血线不是特别好，我们注意一下，
เริ่มโฟกัสที่จะมากระทืบเลนล่างนะ
特意啊这边去蹲了夜叉，但下路的防御塔
ESG มีล้อมมายาฉะนี่คือพร้อมตบเต็มที่เหมือนเป็นการบังคับให้ไม่ให้กันน่ะ
你走吧，这个不能要啊，要的话要出事，毕竟桃花妖手里是捏了大招的，
เป็นไฟบังคับบอกให้ถอยนะครับถอยไปซะแล้วบินไปบินมา
这个塔也不是不可。
哦呦，这波秀啊，三角形的
แบบนี้นี่ครับโปชิลานุยเขาเล่นกันอย่างนี้นะ โอ้โห
几何学。
ดูแบบทำไมเราเล่นแล้วไม่เหมือนเขา
几何学，他跳脱出了41323的范畴。
ทำไมมันบินไปบินมาได้คล่องตัวขนาดนั้น แล้วมีป่ามาเติมตรงนี้ครับพีชโดนไปครึ่งหลอดแล้วมีการกลิ้งมาเติมจากเอ็ก
哎，特意这边扛了下塔，手里顺步一交，还有大招。
没什么太大问题。但是现在我们注意一下经济啊，ESG 不动声色的已经领先了2000经济了。
แฟง ลิงก์กันไว้ก่อนครับ
这对于 XROCK 来说不是一个很好的消息。
เกมก็ทรงๆอยู่ฮะแต่การเงินเริ่มขยับนะครับตอนนี้ ESG นำไปแล้ว 2,000 โกครับผม
防御塔领先以及一条石炬，还有一些小资源。
สกอร์ยังอยู่ที่ 2-1 นะฮะเข้าสู่นาทีที่
人头的话倒是差距不大，一个嘛。
8 เป็นที่เรียบร้อย
对，
这边野人虎在哪？
สัก 10 กว่านาทีอ่ะ มันจะเริ่มเดือด เพราะว่าของมันเริ่มมีละ ประมาณ 3 ชิ้นขึ้นไปนะ
这局相比上一局来说的话，打会比较
ตอนนี้อาจจะยังแบบนิ่งๆอยู่ ถ้ามันไม่ได้ snowball แต่แรกนะครับ
慢一些，没有上一局火药味那么重。
确实，
ปีศาจหน้ากาก มันเรียกปีศาจอะไรอะไอตัวเนี้ยปีศาจหัวสามหัวเหรอ
这边摸掉这个地元火。那这样接下来打蛇团那边ESG 会有比较大优势的，打架你可以频繁回血嘛。
ก็ได้โล่นะ นี่ตามมาเตะแล้วโดนปาดฟอสไปหนึ่งทีแล้วเอาต่อไหม
往这边在踢脚。
偷偷卡墙。
ครับเอาต่อไหมซินยีบอกไม่เล่นด้วยดีกว่า
一木莲这边的话是改了一个起局，
ลงไปช่วยเพื่อนดีกว่า
带的改。
เพราะว่าป้อมแตกไปแล้วตอนนี้สำหรับป้อมล่างของทางเลนแครี่
对，下路的一塔。
X-Rock นะครับ
这个一塔
เหมือนจะมีการบวกนะ
好像不来手了，
แต่กล้องไม่ค่อยจับเลยอะกล้องมาจับแต่ตรงที่แบบมันไม่มีอะไรให้ดูนะ
还在等人，想来包吗？这一塔就放了，
ผมก็ไม่รู้จะพากยังไง
这推完了呀。
ได้ป้อมคืนมาอีกหนึ่งป้อมเช่นกันครับ X-Rock
可能是考虑到了中路一塔的问题，如果人全部都去下路抓小松丸以及一木莲的话，
แต่เทสโซไปเอาด้านบนดื้อๆเลยนะ
可能中路一塔也会被推掉。
ป้อมฟรี
是的，
ตอนนี้การเงินเทสโซน่าจะรวยอยู่
我看一下这个位置，想
5,600 โก
过来抓人，发了张牌啊，
ในขณะที่โคมัสึอยู่
这
过问题
ที่
不是你哥仨凭啥
不大。
4,600 ห่างกัน
抓人啊？
1,000 นะ
对，
这没什么道理啊。
damage ก็จะห่างกันระดับหนึ่งนะครับ
下路推完了嘛？
เวลาหวดแลกกัน
对，就是过来试探。
先把原始线打掉，现在第二条石炬也刷新了，
แต่ว่าโคมัสึเนี่ยมัน มีจังหวะที่ได้ทำ
再
他
DPS อ่ะ
操作一下。
อาจจะมากกว่า
比较难，看一下铁手现在的经济
ถ้าเทสโซ skill แล้วจบแล้วจบไม่ได้เนี่ย
1800了。
โคมัสึน่าจะยิงฟรีอยู่นะครับแต่
哦，这是大技能给到车龙丸侧翼什么魔这个位置断了一下夜叉。
จะได้ทำหรือเปล่าต้องลองดูก่อน
是的，还有手里还有大招，侧翼拉开身躯，千草荧光开手曲线。
กลับมาที่ ทาโกยากิตัวที่ 2นะครับตัวแรกได้ไปแล้ว
这一波卡特呢忽然变得比较温柔了，
ตัวที่ 2มันมาเร็วจังวะ
<laughs> 这局主角不是他，
กำลังจะเข้าสู่นาทีที่ 10นะครับผม
是谁呢？
主角是C 位。
ทุกอย่างยังคงนิ่ง
确实。
แต่ ส่วนของ tower นะครับทีม ESG ขึ้นนำอยู่ 2 tower นะครับ
石炬之旗在哪？ESG 现在已经是2条石炬之旗了。虽然说我们现在石炬之旗
อ้าวมาจังหวะนี้พุ่งไปแช่ต้องออกทันทีครับ
雷到了，大二技能直接骑脸虎上去，秦这个位置可以走掉，
จินยี
追不上。
太好。
เริ่มยากแล้วครับ จะออกไปฟาร์มก็มีคนมาขัดแข้งขัดขาแล้วตอนนี้เหมือนจะเริ่มออนไลน์แล้วนะสำหรับเรน
现在小松丸的话，可以注意一下5.4K 的经济，跟铁手之间的话差值900块，
พร้อมยิง แล้วไล่หรือเปล่าครับเรนน่าจะไล่นะ
还行吧，能接受。
半点装备，
ครับแล้วมีวิสาตามมาตบแล้วว้าไปเรียบร้อยไปถึงแนว
但是你如果这样被摸的话，你有点顶不住哦，直接
这个
หลังแล้วค
撞
位有，
ลัชเกือบตายครับมีการฮิ
死了呀！可以直接撞得非常的差，
还行还行，差一点
วมาช่วยแล้วต้องจ่ายแฟ
拆一下一个普攻
瞬步。
ชหนีออกไป
加个瞬步，哦，拉开了身躯，不然这一波人就交到这了呀。
哦，这头也不回的跑了。啊，
是，
这波真的有点太危险了。但是
คือเดิน
这个加，
这一波
เกมแบบ
它这个加点和很多的
คือ จังหวะเมื่อกี้นะเรนวิ่งแบบฝั่งนู้นเขาน่าจะรู้อะ
玩小松选手不一样
<laughs> ว่ามีคนตามมานะครับ
，Spark 的小松加点是
ทำไมมึงแบบห้าวหาญขนาด
2 辅3的，我没有记错的话，
主2辅3吗？
นั้น
对，主2辅3。
โอ้โหโดนต่อไปหนักนะครับเอ็กแฟง
哦哟，伤害还是有点高的嘛。
นี่ครับโดนยกไปแล้วยาฉะเข้าไปผิดจังหวะหรือ
哎，大招是
哎，这不敢进啊！这有强迫症这一波，夜叉这个位置是不中枪，还没什么太大问题，但是还是被石木魔追击留下来了。
เปล่าครับแล้วพยายามหนีออกมาสลับกับคาตาน่าที่เข้าไปนัวแต่ได้ป้อมกลางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ซินไตครับต้องเอาชีวิตไปทิ้งเหมือนกันนะ
这一波真的就是手太痒了，桃花大技能在这个位置开起来救下队友。
ตายลงไปก่อนแล้วชิรานุยเข้าไปตบโคมัสึได้ตายลงไปคาตาน่า
不知火剩一手，Chris 这一手是走不掉了，
哎呀，
ยังคงอยู่นะ
血童子进去反复劈砍，再动
อึดมากๆแล้วยังไม่ตายแล้วตอนนี้จังหวะนี้
哇，
落一下不知
ชิรานุยยิง
可以！
火秀起来，
ฟรีครับ
这一波卡特纳最后还是交掉了，我
โอ้โหเป็น free play outplay
是的，
恭喜
ของ
中路选手
วิสาดชิรานุ
第一个四
不知火，
ยนะครับเก็บไป
神呼应。
是的，
4ตัวนะผู้ชมเป็น quadra kill หรือเปล่าหรือ
拿到了四神呼应。
是的，维泽尔的，我们
triple ผมดูไม่ทัน
威仔的非常的秀这一波。
对本赛季的第一个四神呼应啊，我觉得下去应该谢谢队友。你看这一波其实
นี่แหละ คือตัวที่เขาแบนกันอ่ะเรามาดู replay นะท่านผู้ชมอันนี้จังหวะนี้คือยาฉะ
直接是一插的大招起手的，还越塔，
เข้าไปซื้อให้ก่อนอ่ะ
这波你要真说该打吧，他其实不该打；
แล้วคาตาน่ายืนนานมากนะครับ
确实不该，
但你要
ยืนนานมาก
但是，
说不该打吧，这一波不知火他还拿了一个四神
จนแบบจะเกือบตายแล้วแต่ อ๋อได้ชุบชีวิต
哎，已经
呼应，
จากโมโมะขึ้นมาช่วยนะครับแล้วออกมาเล่นต่อนะฮะ
开起来了，没有退路了。这个位置正好桃花妖的大招已经
แล้วสังเกตชิรา
这一波
结束了。
นุยนะครับกระโดดไปปับปับลงไป 2 3 ตัวน่าจะ triple kill นะครับ
血童子打到最后都没死，他被地雷炸死的，你知道吗？你看，你看，你没事，你瞎蹦。哦，不是他踩的，
แล้วก็
是别人踩的，是队友踩的。
มันได้ damage จากเทสโซด้วยไง
是屁气，屁气
มี damage จากเรนมาช่วยด้วยนี่ฮะการยืนโซนการเอายามาโตโนะโอโรจิที่
踩的，真是在想屁气
发音不标准
ถูกต้องนะครับ
啊，屁
สังเกตตำแหน่งของวิสาดนะครับ
屁吃，
，Peach 踩的，
เห็นไหมไปยืนในพุ่มตรงนู้นนะครับ
哎，屁吃，
就那你也没办法，没脾气，队友踩的，你能咋整呢？
คือใน rank เนี่ยส่วนมากเวลาเอายามาตาโนะ
嗯，屁气踩那个地雷，
คือมันจะมารวมกันช่วยกันตีทำไมไม่รู้
我没脾气。
ทำไมไม่มีใครโซนเลยผมก็ไม่เข้าใจนะ
这你这桃花大招不救也就算了，
ทั้งที่จริงๆเกมทั่วไป
哎，你还
你还害我，
มันก็ต้องโซนอยู่แล้วอะ
真到位。
过分！那现在的话，突然一下这个四神呼应拿完之后，维泽尔已经是8.1K 的经济了，比对位的KK 是高了将近2000。
เรามาดูกันต่อครับเข้าสู่นาทีที่ 12 ครับผม สกอร์อยู่ที่ 7-3 นะครับเป็น ESG ขึ้นนำครับผม
那现在的话，
ได้ทาโกะไป 2 ตัวนะครับ
后排只要被这个不知火
ยามาโตโนะโอโรจิ
摸两下，可能就
1 ตัวกำลังเริ่มต้น
没了，
是的。
ขบวนร้อยอสูร wave แรกครับผม
伤害有点极高。
สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับก็ object ใหญ่สุดของเกมก็คือยามาตาโนะโอโรจินะครับการที่
大师和ESG 顺水推舟的拿下，再通过这个去防守。
คุณได้
哎，
object อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิด wave ดัน
直接炫一套，小松丸已经被打残了，半血没了。
เป็น wave พิเศษ หรือที่เราเรียกกันว่า
下洛尔卡直接拔下来，这个高地啊！
Demon Parade หรือว่าขบวนร้อยอสูรนะฮะมันจะไม่เหมือน
维萨的，
creep ธรรมดามันจะเป็น
如果一旦进去摸到了后排，没有人能顶得住啊！
creep ปีศาจ เดินทั้งหมด 3 wave 3 ทางเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณ
是。
哇，他现在炫一下小风的什么魔都中疼了。
จะดันบ้านนะครับ แบบ คือมันทำให้จบง่ายขึ้นอ่ะถ้าไม่เอาบางทีได้เปรียบขึ้นบ้านไม่ได้นะ
小婉的话，大招已经交了出来，接下来清线，
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอายามาตาโนะกันนะจ๊ะเด็กๆโอ้โหแล้วจังหวะนี้วิสาดเข้าไป
哎，这个位置还要进吗？要越塔吗？别吧，可以稍退一下。哎，
哦，这波VC 的
ทำสวยมากนะครับแล้วคา
好中！
飞起来，配合血童子直接留下了一个辅助。是的，这边交之后，上高地，与此同时也告破了桃园大技能给一下强行抬一手卡特纳。
ตาน่าเข้าไปนัวอยู่ข้างใน แต่ได้ป้อมออกมาแล้วแล้วออกได้หรือเปล่าแล้วคาตาน่าไม่ตายด้วยนะผู้ชม ไม่ตายด้วยนะเหมือนจะตายแต่ว่าได้ชุบชีวิตขึ้นมา
这波还想再打，
啊，
ใหม่แล้ว
伤害是灌的
救了一手，救了一手。
โอ้โหล่วงไป 3 ตัว
非常的高，石魔魔想要去留一个，但是遍地残血，一个都没留下。
อันนี้คือ 13 นาทีเองนะครับเกมเร็วมากครับ
是的，只剩下了对方的中野两个人。
นี่ฮะขบวนร้อยอสูรมันจะไม่เหมือน creep ธรรมดาเห็นไหมมันมาแล้วครับ
这次还得感谢一下桃花妖，
แล้วก็สังเกตตำแหน่งวิสาดให้ดีๆฮะ
因为卡特呢刚刚是残血，
差一点点就交了。
ยืนรออยู่แล้วได้ไป2 tower รวดเร็วมากน่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับ
他本来不死，然后桃花妖大招放在地上之后，然后又踩了个炸弹把他炸死，
เกมหน้าผมมั่นใจว่าชิรานุยต้องโดน
这一波想一波应该是有机会的，
应该是有机会。
แบนนะ
看一下
哎哎，
100% เลย
剩下的几个人不太好守。
โอ้โหนี่ครับเข้าไปอีกแล้ว
守不了啊，
这边顺着兵线
แล้วเป็นยังไง
都被打残了。
强行点一下大眼，
是的，
恭喜ESG 抢先拿到赛点。
จบไปเป็นเรียบร้อยคือดูทรงเกมเข้าสู่นาทีที่ 8 ที่ 9 น่าจะรู้แล้วละว่า
恭喜，现在已经是2
ESG มันห่างนะ โอเค ก็พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อในเกมที่ 3 นะครับ